สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคน สุหม่องสุบ่อน พบพ้อกับช่องน้องแทนคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้กะมาเบิ่งบักหำน้อยพี่น้องเอ้ย พู้นหำน้อย กินข้าวพี่น้อง กินข้าวหมกพี่น้อง กินข้าวหย่ำ ป้อนข้าว เอ้า บักหล้าก็ขึ้นได้อีก โอ้โห มากับน้องแทนพี่น้อง
กินบ่ กินบ่ กินน้องแน่ น้องตดใส่
มากับน้องแทน บ่ได้ถ่ายสองมื้อเลย บ่าถ่าย เอ้ย อีปี้ อย่าให้อีปี้ออกได้ลูก โปะอีปี้ไว้ น้องหานพี่น้อง ได้เดือนปลาย ได้เดือนปลายแล้ว น้องหาน
กินบ่ กินบ่ แทนกินบ่ โอ้ โอ้ โอ้
เอาไว้
น้องแทนกินบ่
อันเด้อ อันเด้อ เลี้ยงงัวนำพี่น้องเอ้ย อีหยังคือมียานำเอ้ยแต่
เป็นหวัด ไปหาหมอเมื่อวานซืน เสียงจนบ่อยากออก มื้อใดวะ มื้อซืนนี่บ่ ไห้ก็จนบ่มีฮอดเสียงเลย
หวัดติดคอบ่ลูกบ่ บ่
พาไปหาหมอ
เลี้ยงงัวนำพี่น้อง อันเด้อ อีเสืออีผึ้งเด้อ เลี้ยงงัวไปนำ ฮะ นะ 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 งัวลงไปแล้ว อันนี้คือเฮือนน้องเพิ่นพี่น้อง เฮือนน้องหานนั่นแหละพี่น้อง เฮือนเขาเอื้อยเขาป้า น้องแทนก็เล่นอยู่งมๆ อยู่นั่นแหละ ดีนะ น้องแทนก็เล่นงมๆ เลี้ยงงัว ทางนี้เขาเพิ่นบุกเบิกออกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเขาเบิกออก สิแปนเบิดเลย เบิกป่าเบิกดงออก บักหล้าเป็นหยัง บักหล้าเบิ่งน้องกินข้าวบ่ ฮะ บักหล้าบ่ได้ไห้บ่ บ่ได้ไห้ มาลูก บักหล้า บักหล้าได้หยัง อ๋อ บักหล้าได้ดอกคูณ มันเหม็นลูก มันเหม็น มื้อนี้หมากหญ้าน่ะติดหำเบิดแล้วพุ้น โอ้ หมากหญ้าติดหำเบิดแล้ว บักหล้าเบิ่งน้องกินข้าวบ่ลูก ฮะ บักหล้ามาหาน้อง บักหล้าแพงน้องอยู่ลูก ฮะ เออ เพิ่นคือแกล้งหัวซะ บ่ลูกละ เออ บักหล้าเพิ่นคือแกล้งหัว เออ ก็งึกหัวแต่ว่าแม่บอกนะ ไล่งัวขึ้นมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ให้มันกินไปแถวนี้แหละ ยามมื้อเช้านะแม่น้องแทนจูงกินคัน หืม ผู้ลางคนก็เว้าให้แม่น้องแทนนะแบบพี่น้องเอ้ย ผู้ลางคนก็ว่าแม่น้องแทนแนวนั้นแนวนี้ ก็ไผอยากว่าแม่น้องแทนแนวใดก็อย่างเนาะพี่น้องเนาะ ว่าแม่น้องแทนนั่นแนวนั้นแนวนี้ ไผอยากว่าแม่น้องแทนแนวใดก็ซ่างพี่น้องเอ้ย แม่น้องแทนบ่สนใจแนวใดก็ทั้งขอบคุณที่ทั้งรับชม แล้วก็ทั้งว่าแม่น้องแทนนะ ก็ขอขอบคุณทั้งด่าทั้งว่าแม่น้องแทนนะ ผู้ใดอยากว่าแนวใดก็ว่าเลยเนาะพี่น้องเนาะ แม่น้องแทนบ่ว่าแนวใด แนวใดก็ขอขอบคุณหลายๆ เนาะ ที่เข้ามารับชมช่องน้องแทน ยามาต้มให้มันกินจ้ะ แบบขี้ง่ายนะนะ เขาเอิ้นต้นอีหยัง
แต่ป้าว่าให้กินมะกล้วย
ฮะ
นี่ป้าเพิ่นว่าให้กินมะกล้วย
แล้วเจ้าใส่มะกล้วยนำอยู่ซะ อ้าย จามเก่งแท้เฮ้ย
ยังเขาได้
บักหำบ่ได้ขาด บักหำมันก็ขาดบางปีหนึ่งได้ปีปลายเนี่ยบักหำนะ
ผู้ใหญ่น่ะก็คือกัน
ซื้อมามันกินลูก มันจังตด มันจังถ่ายง่าย อ้วนเพาะ ผู้ถือกะ
ไปนำหางัวบ่อันนั้นนะ
งัวอีมุมเพิ่นไปทางใด
จ้าง อันเห็นย่างผ่านไปทางนี้
อ้าว เลี้ยงงัว พี่อ้ายเลี้ยงงัวบ่กุ้มพี่น้อง มาถามหานำ งัวสองโตก็เลี้ยงงัวบ่กุ้ม มาถามนำแม่น้องแทน แม่น้องแทนก็ว่าบ่ฮู้แล้วเนาะ
ย่างผ่านหน้าเฮือนไปหั่นน่ะ ไปทางไหน
เฮ็ดแนวใดลูก
เอ๊ะ บ่
มื้อน่ะพากันอุ้มไปนะ ไปซักยาบ่
ไปซักยา ว่าสิพาไปซักยาเลย
วันที่เท่าใดเขานัดอีกบัดนี้
มันไข้แล้วเขาว่ามันเซาไข้แล้วมาซัก แต่ไปวันนั้นนะ มันที่ 17 เขานัดนะ แต่บัดนี้เขาไปฉีดยาอันนั้นเด้ ของผู้ใหญ่เห็นเด้ เต็มอยู่แล้วก็เลยบ่พาเขาไป
เป็นหวัดนำพี่น้อง หันใจหืดหาดหืดหาดหืดหาด
งัวเนี่ยบ่ไปทางนั้นเซน
ฮะ
บ่เห็นงัวสีมุมๆ ย่างผ่านไปทางนั้นได้บ่
งัวอีมุมเขาไว้แต่
ได้เบ็ดมาผ่านนี่
ผู้ตัดไม้อยู่อันหม่องเขาดูดผู้ เป็นหยัง
ผู้ใดจ้างดูดนะ
บ่ เขาสมเลย เขาอะไร
ข้าวหย่ำเด้อพี่น้อง บ่แม่นข้าวซีรีแลกเด้อ อันนี้คือข้าวหมกข้าวหย่ำ ย่างผ่านหน้ากล้องกับ หึนเด้ คันแข้วเด้ เว้านำน้องแทนนะพี่น้องเอ้ย หึน อ้าว ไปส่องเบิ่งคักแท้
ๆ ปกไว้ ปกไว้
ปกไว้ลูก ปกไว้ บอกให้น้องอื้อดูลูก บอกให้น้องอื้อดูหาลูก บอกให้น้องอื้อ โอ้ บ่เห็นงัว แม่นบ่ มันไปทางนั้นนะ
มันลงอีกบ่จักเนาะ
เห็นอยู่ซะพี่
ไปหาทางนั้น กล้วยเอ้ย
อันเด้น่ะ งัวอยู่ฮอด มันกินแล้วมันกลับขึ้นมา
กูเห็นอยู่พุ่นมันขาดครึ่งหนึ่งงัว กูเห็นนี่
ให้อื้อนำ
สองมื้อเลย บ่ถ่าย
สองมื้อแล้วบ่ถ่ายว่าซะพี่น้องเอ้ย บ้ามื้อถ่าย ว้าว พอใส่เกิบป้าเข้ามายังแล้วบัดนี้ บ่ มึนเอ้ย แสบ เออ ฮู้จักอยู่ตัวเองแสบ หยิกคิ้วหยึกๆ
โอ้ย สร้างเว้ย
หน้าตาน่ะบ่ได้บาดย้อนหยังเอ้ยแต่ ใบข้าว
อันนั้นได้ไปผ่า
เออ เออ มันเห็นป่าข้าวนะมันลงไปเลยเด้
บ่คายไปสู้
เอ้า จักนำเธอแล้ว ไผสิฮู้นำท่าน เออ
หาลงพายหนึ่งก็ยังพายเลย
เออ เฮ็ดได้ซะท่านก็บอกให้บ่ ซ้ำว่าบอกให้ท่านลง ท่านบ่สอ
บอกอย่าลง
อย่าลง อย่าลง ข้อยแฮ่งก็ดึงเจ้าไว้ ซ้ำว่าเจ้าหยอกเจ้าอีก ซ้ำว่าหยอกเจ้าอีกพร้อมอีกแล้ว
บ่ ยามมันเกี่ยวข้าวนี่แหละเนาะ
ยามเกี่ยวข้าวนี่ก็
ได้อยู่ดอก มันอันบ่เปื้อนนะ ได้ยามเกี่ยวข้าว
บ่เปื้อนก็หลายเติบอยู่ดอก
ไปหานั่งอันตามป่าเขาหั่นแหละ
เอา บ่แม่นของโต โตสิเอามาหยังละบาดนี้
เอามานั่ง เอามานั่ง
โอ้ย เอามาแต่ไสคือกระดักกระดอแท้
โอ้ย ของอันบักเฒ่าอยู่บ้านนาหว่าพุ้น หลานไปเห็นแล้วก็อยากได้ แล้วก็เอามา
ถ้าผิดพลาดได้ก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆนะพี่น้องเนาะ ป้อนข้าวได้เดือนปลายนะ กินข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย ได้เดือนปลายแล้วกินข้าว เพราะว่ามันบ่ค่อยกินนมปานใด มันอิ่มข้าวแน่ แล้วก็ป้อนมื้อละเทื่อบ่เอื้อย ป้อนมื้อละเทื่อเอา ป้อนแต่ยามมื้อแลงบ่ ป้อนแต่ยามมื้อแลง น้องแทนน่ะ แต่อันกินข้าวคือกัน น้องแทนกินข้าวซีรีแลค เช้าแลง จ๊ะเอ๋ เออ ให้มันกินไปตามทางอันแหละงัวเฮากะ หยอกแม่ หยอกแม่ โอ้ย รู้จักหยอก รู้จักอันนั้นอีก อ้าย บักหำ ผะคือเฮ็ดแนวนั้นลูก บ่
ขวบน้องให้ได้เด้อ
บ่ ผะคือขวบน้องแนวนั้นแหละ โอ้ยเนาะลูกเนาะ นั่น จะแม่นสาด นั่น อย่า ผู้ไปทางหลัง อย่า ผู้ลูกไปทางหลัง ผู้ไปทางหลังไวๆ ไปทางหลังป้าพุ้น น้องคางฮือฮือฮือ กินข้าวบ่แล้วจักเทื่อดอกน้องนะ โอ้ย บ่าวงามเพิ่นนี่ ความพยศเพิ่นจักแม่นหยัง ความดื้ออีก ผูกไว้แล้วบ่พี่ กินบ่ได้หลายบ่เอื้อยกิน เบิดบ่นั่นน่ะ
บ่ บ่ได้ป้อนหมด คันได้ป้อนให้หมดก็หมดอยู่ บ่ให้กินหลาย
ผู้ใหญ่เจ้าน่ะกะ บักอันหำน่ะกะกินจักปีซะ กินนมเจ้า
อันใดก็
บักหำ บักผู้ใหญ่เจ้าน่ะ
กินนม กินนมหรือกินข้าว
กินนมเจ้านั่นได้จักปีมา
กินนมน่ะบ่ ได้ 6 เดือน 6 เดือน 6 เดือนหรือ 7 เดือน
แล้วเอาออกบ่
บ่แม่นว่าเอาออก แม่ผิดกรรมหั้นเด้ตอนน่ะ
เออ
น้ำนมก็บ่มาเลย
แล้วได้กินน้ำผง
บ่ กินนมเด็กซอย อยู่นำเขาอันไปโทษ เขาอีแม่เอาอันกูไปหาหมอ อยู่นำเขาไอ้ทอด
กินนมเล็กตะซอยจน
เอานมเล็กตะซอยมาให้กิน บาดนี้มันก็กินแล้วเนาะ มันหิวเนาะ แล้วก็กินนมเล็กตะซอยเลย
โอ้ย อย่าดื้อเลยนะ
ออกนม
อันนี้ก็ โอ้ พี่น้อง งัวทาง
มันออกแล้วก็บ่ได้ยากได
ดอกคูณพี่น้อง ยายังหวานเลย ความดื้อน่ะจักแม่นหยังแหละ นี่ก็ได้พี่น้องเอ้ย น้องแทนน่ะ ลาเลยเด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดติดตามช่องน้องแทนนะพี่น้องเนาะ ลาเลยเด้อ บ๊ายบาย ถ้าผิดพลาดอันใดก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะ